คุณ นางสาวสุณัฐชา โล่สถาพรพิพิธครับ
ค่ะกราบเรียนท่านประธานที่เคารพดิฉันนางสาวสุณชา โล่สถาพรพิพิธสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดตรังพรรคประชาธิปัตย์ดิฉันขอหารือท่านประธานผ่านไปยังทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ช่วยเหลือชาวบ้านบ้านมดตะนอยตำบลเกาะลิบงอำเภอกันตังจังหวัดตรังซึ่งเป็นชุมชนติดทะเลมีชาวบ้านอาศัยอยู่มากกว่า300ครัวเรือนให้มีน้ำจืดน้ำใช้ในการอุปโภคบริโภคค่ะหลังจากที่ชาวบ้านได้วอนขอหน่วยงานรัฐทุกช่องทางมาแล้วหลายสิบปีแต่ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือแต่ประการใดค่ะ และดิฉันขอถือโอกาสนี้ในการทวงถามความคืบหน้าหลังจากที่ดิฉันเองได้เคยปรึกษาหารือในสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้มาครั้งหนึ่งแล้วเมื่อกลางเดือนสิงหาคมปี 2562 ในเรื่องของการจัดตั้งการประปาส่วนภูมิภาคในพื้นที่ของอำเภอหาดสำราญจังหวัดตรังเพื่อให้ชาวบ้านกว่า 3,500 ครัวเรือนได้มีน้ำประปาใช้ค่ะ ขณะนี้ผ่านมาปีกว่าแล้วค่ะท่านประธานดิฉันได้รับเพียงหนังสือตอบกลับมาว่ากำลังดำเนินการจัดสรรงบประมาณเพื่อช่วยเหลือชาวบ้านทั้งที่ความจริงปรากฏว่าบัดนี้ผ่านมา2ปีงบประมาณแล้วค่ะชาวบ้านก็ต้องใช้ชีวิตโดยขาดแคลนน้ำจืดดังเดิมค่ะทั้งที่อุปสรรคเดียวของการให้น้ำประปาแก่ชาวบ้านในพื้นที่อำเภอหาดสำราญนั้นก็คือการจัดหาที่ดินเพื่อก่อสร้างสถานีจ่ายน้ำทราบว่าปัจจุบันปัญหาดังกล่าวได้รับการดำเนินการแก้ไขเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะโดยความร่วมมือของผู้นำท้องถิ่นและชาวบ้านดิฉันจึงอยากจะฝากท่านประธานผ่านไปยังการประปาส่วนภูมิภาคซึ่งเป็นหน่วยงานในการกำกับดูแลของกระทรวงมหาดไทยได้โปรดติดตามเรื่องนี้โดยด่วนค่ะทั้งนี้หากเรื่องนี้ยังไม่มีความคืบหน้าดิฉันเองก็คงต้องขอใช้สิทธิ์ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในการตั้งกระทู้ถามในโอกาสถัดไปขอขอบพระคุณค่ะ
ครับต่อ